ตอนนี้อาจจะเจอคลิปหลาย ๆ อย่างนะครับที่เป็นการดูแลสุขภาพองค์รวมนะครับ อาจจะเห็นคลิปที่ว่า ไอ้โรคแพ็กเกจหรือโรค3สูง หรือโรค NCD เนี่ยพวกโรคเรื้อรังครับเบาหวานความดันโรคตับโรคไตโรคต้อนะครับโรคอักเสบโรคมะเร็งเนี่ยมันมาเป็นแพ็กเกจเพราะว่า ตามคลิปอื่นๆกับข้อมูลอื่นๆนะครับของอเมริกากับในไทยเริ่มพูดกันแล้วว่า ตอนนี้มันไม่ได้แยกว่าเป็นเบาหวานรักษาหมอนี้ความดันรักษาหมอนี้นะครับโรคหัวใจรักษาหมอนี้ เพราะว่าเวลาคนเป็นโรคอะไรเริ่มจากความดันมันจะตามมาเป็นขบวนนะครับ ก็ตัวผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหรือว่าหลาย ๆ อย่างเนี่ยที่จะแนะนำให้ใช้ให้ดูแลร่างกายเนี่ยมันก็แบ่งเป็นส่วน ๆ ไป บางทีเนี่ย อาจจะได้ข้อมูลว่าอาหารเสริมตัวนี้ดี เจอโฆษณาตัวนี้เจอโฆษณาตัวนี้เลยเลือกกินไม่ถูกว่าจะทานอะไรบ้างนะครับ ก็ตามหลักการที่ผมศึกษามาละกันนะครับ ผมก็เป็นนักเทคโนโลยีชีวภาพนะครับ แล้วก็เป็นเภสัชกรแผนไทยด้วย ก็จะเน้นเรื่ององค์รวมมากกว่านะครับ คือเบื้องต้นเนี่ย ร่างกายจะป่วยได้อะมันเกิดจากพฤติกรรมการบริโภคก่อน และพฤติกรรมการใช้ชีวิตนะครับ แล้วก็เรื่องกรรมพันธุ์พันธุกรรม อันแรกก่อนคือเรื่องพฤติกรรมการใช้ชีวิตเนี่ยคือทุกคนรู้อยู่แล้วเนาะว่า เหล้าไม่ดี สูบบุหรี่ไม่ดีนะครับ แล้วก็นอนดึกไม่ดี นอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอไม่ดี ฮอร์โมนมันทำงานเวลาไหน มันต้องหลับลึกอะไรไงเวลาไหนเนี่ย ถ้าคนที่สนใจเรื่องสุขภาพจะพอทราบมาบ้าง ความเครียดไม่ดีอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เรื่องการปรับสมดุลลำไส้ เรื่องการออกกำลังกายสิ่งที่ดีอะไรเงี้ยทุกคนทราบอยู่แล้วนี่คือพฤติกรรมการใช้ชีวิตนะครับ เพราะว่าบางคนกินข้าวแกงเหมือนกัน กิน junk food เหมือนกันแต่ทำไมบางคนป่วยบางคนไม่ป่วย อันนี้ก็เรื่องพฤติกรรมอันแรกนะครับ อันถัดมาก็คือเรื่องพฤติกรรมการบริโภคเนาะ จริงๆ ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าทานอะไรดีอะไรไม่ดีนะครับ แต่ตอนนี้อยากเน้น concept ง่าย ๆเลยนะครับ ก็คือ ไอ้พวกอะไรที่เป็นอาหารแปรรูปเนี่ยก็ทานน้อยลงหน่อยนะครับ แล้วก็อะไรที่เป็นจับต้องได้เนื้อคือเนื้อปลาคือปลาผักคือผักเนี่ยก็ทานเยอะๆหน่อย แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ concept ว่าทานอาหารให้ครบ5หมู่ในสัดส่วนที่เหมาะสมนี้เป็นตามที่อย.บอกเนาะอันเนี้ยอยากให้เน้นเรื่องการทานอาหารให้หลากหลายมากขึ้น เพราะบางคนเดี๋ยวนี้ผมเจอว่ากินผักไหมกินกินอะไรบ้างบรอกโคลีแครอทผักกาดจบ อย่างอื่นกินไหมไม่ทานอย่างเงี้ยครับมะระขี้นก ไอ ผักเวลากินขนมจีนกินหลาย ๆ อย่างเนี่ยทานไม่ได้ทานได้แต่ผักไม่กี่อย่างแล้วเป็นผักของฝรั่งด้วยเงี้ยครับ ก็อาจจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภคก่อนนะครับ ก็คือทานให้เยอะ ๆ ให้หลากหลายนะครับ โดยอาหารดีๆ ก็จะมี concept ว่า ทานอาหารให้หลากหลายนะครับของหมอเป็นอาจารย์เองทานอาหารให้หลากหลายเนี่ยให้ได้สัก 10-15 อย่าง ในแต่ละวันให้ไม่เหมือนกันนะครับกินข้าวกินถั่วหลายๆชนิดนะครับกินข้าวกล้องกินผักให้ได้มากชนิดที่สุดกินเนื้อกินนมกินไข่กินธัญพืชกินอะไรหลายๆอย่างเนี่ยร่างกายมันก็ กลับมาสู่สมดุลนะครับอันนี้คือหลักการง่ายๆของการบริโภคเนาะบางทีการนับแคลอรี่การกินคลีนฟู้ดการกินอะไรเนี่ยมันก็ดีแต่ว่าเป็นหลักการที่ผมใช้ละกันไม่อยากกินอะไรเดิมๆไปเรื่อยๆเหมือนคนบอกว่ากินกะเพราไก่ไข่ดาวมันครบ5หมู่แต่คุณกินกะเพราไก่ไข่ดาวทุกวันอย่างเงี้ยมันก็ไม่ไหว ครับก็ถ้าอยากได้ข้อมูลเจาะจงตรงไหนก็สอบถามมาได้ของผมเองมีแต่งหนังสือด้วยเนาะเป็นหนังสือมหัศจรรย์งาดำรำข้าวก็เป็นการรวบรวมงานวิจัยนะครับงานวิจัยหลายอย่างมี paper วิจัยผมก็จะอ่านแล้วก็สรุปอ่านแล้วก็สรุปเป็นข้อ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 เพื่อจะบอกว่าเอ้ยงาดำกับรำข้าวเนี่ยมันช่วยโอ้โหช่วยทุกอย่างเลยปรับสมดุลทำไมมันวิเศษอะไรเหรอไม่ใช่ที่วิเศษคือร่างกายคุณเองเพราะว่าไอ้ที่ทำให้ป่วยอ่ะก็คือร่างกายคุณเองเหมือนกันอยู่ดีๆคุณป่วยใครทำให้ป่วยก็ร่างกายคุณนี่แหละเพราะนั้นร่างกายคุณเองนี่แหละที่มีหน้าที่ปรับ ให้กลับมาแข็งแรงให้ได้นะครับก็จะเป็นทฤษฎีที่บอกนะครับมีที่มายังไงอะไรเดี๋ยวค่อยมารีวิวหนังสืออีกทีหนึ่งนะครับ